กรี๊ดไบร์ท วชิรวิชญ์กับดาราที่ญี่ปุ่นคนสวยดีกรีลูกสาวซุปตาร์ชื่อดังและเคมีดีมากๆค่ะและเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับต่างก็กรี๊ดเมื่อพระเอกอย่างไบร์ทคนดังที่อย่างไบร์ท ชินวิทย์ก็มีโอกาสได้ไปแปะหน้ากับ AAUK นางแบบสาวสวยชาวญี่ปุ่นลูกสาวของพระเอกหนุ่มซุปตาร์ เอกดังอย่างคิมูยะงานนี้ก็มีโมเมนต์และเซฟิล์มคู่กันใหม่ให้กับหนุ่มไทยได้สาวญี่ปุ่นที่ได้อิจฉากันเล่นๆโดยทั้งที่เจอกันในงานแต่ปี 2023 แต่ในวันก่อนแต่ก็ว่ามีเคมีงามมากๆแอบถ่ายก็มีโปรเจกต์ยกกันร่วมถึงหนุ่มไทยที่ญี่ปุ่นและจับจ้องสองคนนี้มาคู่กันอยู่นะคะเอาจริงๆ